สวัสดีนะครับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับ กับผมนะครับอาจารย์อภินันท์ปันบัวนะครับ เป็นอาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็จากพิษของโควิดนะครับ ทางวิทยาลัยนะครับก็ได้มีมาตรการในการเตรียมนะครับให้นักศึกษาเพื่อเข้ามาเรียนตามปกตินะครับ โดยมี ทางวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับ ได้มีมาตรการนะครับในการหนึ่งนะครับตรวจวัดอุณหภูมินะครับของนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในสถานศึกษานะครับ มีจุดบริการล้างแอลกอฮอล์นะครับทุกจุดนะครับ ก่อนเข้าแผนกนะครับจะมีการตรวจซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อมีความปลอดภัยในการเรียนนะครับ ดังนั้นนะครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องที่จะเข้ามาเรียนนะครับในวิทยาลัยของเรานะครับ โปรดให้นักศึกษานะครับ จงมั่นใจแล้วกลับมาเรียนนะครับอย่างมีความสุขแล้วเจอกันครับเปิดเทอมครับ